สนั่นนะคะคณบดีของเราเองนะคะอาจารย์คะในปีนี้เนี่ยนักศึกษามีการ present วิจัยเป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อเทียบกับปีก่อนๆมีการพัฒนาขึ้นอย่างไรบ้าง
ปีนี้เท่าที่ดูนะครับนักศึกษาก็จะมีการเตรียมคำตอบอะไรต่างๆมาค่อนข้างจะมากขึ้นนะครับเข้าใจว่าคงเป็นระบบนะฮะ เป็นพัฒนาการนะครับของการนำเสนอโครงงานของนักศึกษานะครับเพื่อ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะทราบนะครับว่าเวลาที่เขานำเสนอเนี่ย มันก็ต้องมีคำถามที่หลากหลายเข้ามาเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเขาอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมมาก่อนแต่ว่ามันมีเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนิดหนึ่งก็คือว่า กลุ่มที่นำเสนอวันนี้ที่เจอคำถามหนักๆนะฮะเขาก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นไปแต่ว่าไอ้คนรุ่นใหม่นะปี3ที่อยู่ในปีนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เห็นบรรยากาศนะครับของการที่เจอคำถามหนักๆซึ่งถ้าเขาสามารถที่จะเห็นบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีผลต่อตัวเขาในการที่เขาจะทำโปรเจกต์ในปีหน้าเขาจะต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่คิดว่า ในอนาคตนี้อาจจะต้องคิดดูนะครับว่าทำยังไงถึงจะให้นักศึกษาที่กำลังจะก้าวเข้ามาในการทำโครงงานเนี่ยเขาได้เรียนรู้นะฮะวิธีการและก็บรรยากาศของการนำเสนอนะครับเพราะว่าเวลาที่เขา ในขณะที่เขาอยู่ขึ้นมาเป็นปี 4นะครับทำโครงงานเนี่ยเขาจะได้ มีความตั้งใจนะฮะแล้วก็มีการคิดวิเคราะห์แล้วก็เตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนะครับให้มันมากขึ้น
เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ที่อยากจะให้รวมทุกชั้นปีแล้วก็มาดูรุ่นพี่เขา present ก่อนจบนะคะอาจารย์
คือในเรื่องของรวมทุกชั้นปีนี่บางทีอาจจะ คลาสค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่านำปี3ปี4นะฮะอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะคือถ้าคนมากเกินไปในบางครั้งมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าจำนวนคนมันเยอะเกินไปและขณะเดียวกันนี่นักศึกษาชั้นปีล่างอาจจะมีความรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวเขาเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเข้ามาในความตั้งใจนี่ก็อาจจะ ไม่เข้มข้นหรือเปล่า ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์มาที่นี้ค่ะ